ความรู้สึกอะเราว่ามนุษย์ทุกคนพอเห็นสีบางสีมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ให้ความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันอยู่ดีอะไรเงี้ย
ส่งผลกับความรู้สึก
กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเดือนมีนาคมนะคะ ฉบับนี้ชื่อว่าฉบับว่า Life Shade นะคะ เราอยากจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้ว Life Shade หรือว่าสีอะมันส่งผลหรือให้ความรู้สึกอะไรกับคนต่างๆบ้างอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบแฟชั่นเซตที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทำไมเราถึงพวกเราถึงเลือกใบเฟิร์นขึ้นมา
ด้วยคอนเซปต์ของเล่มมันเป็น Life Shades เนาะคือเราก็พูดถึงเรื่องแบบบทบาทต่างๆ history ของการแสดงของน้องเขาอะมันมีหลากหลายบทบาทมากๆในละครแต่ละเรื่องหรือหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขาก็เปลี่ยน character ไปเรื่อยๆบทบาทที่เขาได้รับมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ Life Shade ของเราก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมีความเข้าใจในการใช้ชีวิตในหลากหลายรูปแบบในหลากหลาย character ของบทบาทที่เขาได้รับที่หลากหลาย
เราดูเสื้อผ้าเขาแล้วอะอยู่ดีเราก็นึกถึงแบบการเอางานศิลปะมายำอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไป research ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบสีมันเป็นยังไงบ้างเราก็เลยใช้ความเป็น color palette ของ Hockney อ่ะเออมา
อืม
interpret ในเซตเป็นการเล่นเรื่องสีเนาะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใบเฟิร์นก็เป็น อีกหนึ่งคนที่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยสัมผัสตัวตนเขาอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเปลี่ยนเขาให้เป็นสาวที่มี character แบบเป็นสิ่งที่คนยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเกิดการครอบวิกแล้วก็เริ่มจากแต่งหน้าให้มันเป็นดูแบบดิบๆเท่ๆก่อนตอนหลังก็ค่อยเพิ่ม step สอง สาม สี่เป็นปากแดงเป็นสวยขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังเป็นผู้หญิงที่มี character ไม่ได้เป็นผู้หญิงหวานก็เลยอยากจะพลิกโฉมเขาให้เป็น andro นิดนึงใช่
ตอนที่เราเห็นโจทย์ของพี่ผมกับพี่เติ้มอ่ะมันมีคำถามหนึ่งที่เราตั้งขึ้นมาว่าแล้วรอบนี้เราจะใช้ช่างภาพคนไหนดี
ในเมื่อมันเป็นเล่มสีสันเป็นเล่ม colorful เป็นเล่มอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าบูมน่าจะทำได้ดีเพราะว่าบูมเป็นคนที่หนึ่งมีมุมมองในเรื่องของแฟชั่นที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านและเล่มนี้เป็นเล่มที่ inspire มาจากเดวิดฮอกนีย์ซึ่งเราคิดว่าบูมน่าจะมี visual ทางด้านนั้นที่ตอบโจทย์เราก็เลยเลือกใช้บูม
ทีนี้ก็เลยกลับมาเป็นโจทย์ที่ว่าแล้วมันมีใครใน industry นี้อีกบ้างที่เขาต้องใช้สีเยอะๆเราเลยมาคุยกันเรื่องผู้กำกับเนอะเฮ้ยเราอยากหาคนที่ทั้งกำกับหนังถ่ายหนังให้เราแล้วเขาเข้าใจเรื่องสีรอบนี้เราก็เลยเลือกบีขึ้นมาพาบีเข้ามาในการที่จะมาช่วยเราถ่ายภาพแล้วก็มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสีด้วยอะไรเงี้ยถ้าจะเห็นว่าเรามีการขึ้นแบบ
อืม
color palette เรามีการแบบให้แต่ละเซตสีมันเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเราใช้สีเยอะแค่ไหนในการจับทุกอย่างในแฟชั่นเซตที่พี่ฝนกับพี่เติ้มวางมา
อืม
แล้วเมื่อเจอสีวิดีโอมันควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยเป็นเหมือนแบบเรื่องของ
อืม
life shade แหละ ในเล่มนี้นะคะ ทุกคนน่าจะได้ติดตามกันทั้งฝั่งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ก็จะได้เห็นทุกเรื่องราวเลยที่เกี่ยวกับสีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสีที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว เทรนด์สีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในคอลเลกชันต่างๆที่มานี้อะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งสีที่เราอาจจะแบบเคยมองผ่านมันอะแต่ว่ามันอาจจะส่งผลกับจิตใจอะไรบางอย่าง ก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกับ Life Shade เดือนนี้แล้วก็ Cover Girl ของเราใบเฟิร์นนะคะ